สวัสดีครับพบกับโดรนเกษตร3พี่น้องเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับ T20P นะครับกับปัญหาหลายๆ คนยังไม่เคยเจอหลายๆคนอาจจะเจอแล้วนะครับก็คืออาการนะครับอาการแรกคืออัตราการไหลไม่คงที่นะครับปั๊ม1คงที่ปั๊ม2มีอัตราการไหลที่สวิงมากกว่าปั๊ม1คือน้อยกว่าปั๊ม1นะครับก็1อาการนะครับอาการที่2คือ single point มี ขึ้น single point นะครับก็คือจะมีอาการตัดน้ำที่ 1.5 นะครับดังนั้นน้ำจะเหลือในถังเยอะนะครับตัด 1.5 เป็น0นะครับก็จะเหลือในถังค่อนข้างเยอะน้ำอาจจะเหลือกับ2ลิตรนะครับในถังดังนั้นมี2ปัญหาที่ผมจะต้องแก้กับ โดรน T20P ลำนี้นะครับก็มาดูว่าเราจะแก้ กันแล้วปัญหาที่เกิดขึ้น จะกลับมาหายเป็นปกติหรือไม่นะครับแล้ววิธีการแก้ปัญหาของเรานะครับเราแก้ด้วยมาตรฐานอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอทำการแก้ปัญหานะครับเบื้องต้นเช็คนะครับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็เรามาดูอีกทีว่าเราต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนไหมหรือ แก้ทำความสะอาดไปแล้วก็หายนะครับเดี๋ยว ขอวิเคราะห์ปัญหาอีกทีหนึ่งก่อนแล้วก็เช็คปัญหาให้เรียบร้อยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวหลังจากเสร็จก็จะมารีวิวให้ทีนึงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นถูกแก้ไขไปเรียบร้อยแล้ว มีอาการเป็นยังไงบ้างหายหรือไม่หายนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันทีนึงครับตอนนี้ก็เดี๋ยวขอลงมือทำก่อนนะครับผม ครับก็นะครับหลังจากแก้ปัญหานะครับหนึ่งก็คืออัตราการไหลที่ไม่ตรงของปั๊ม2นะครับแล้วก็ single point นะครับที่ขึ้นตอนนี้นะครับหน้าจอเราก็ เรื่องของ
ไม่เห็น
single point นะครับหายไปแล้วนะครับ
สีขาว
เดี๋ยวผม บันทึกหน้าจอให้ดูแล้วกันนะครับ ก็อาการของ single point หายไปแล้วนะครับมาดูว่าเรื่องของอัตราการไหลนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้อัตราการไหลนะครับผมปรับไว้ที่ประมาณ4ลิตรนะครับตอนนี้คือปั๊ม1และปั๊ม2นะครับรอบการหมุนของมอเตอร์นะครับปั๊มน้ำอยู่ที่ 4,000 กว่าๆนะครับก็ใกล้เคียงนะครับบวกลบประมาณ101ปั๊ม1ปั๊ม2นะครับไม่หนีกันมากนะครับตอนนี้อัตราการไหลทั้ง2ปั๊มอยู่ที่ 2.7 ถึง 2.9 นะครับก็ อัตราการไหลก็ ค่อนข้างจะคงที่นะครับอัตราการไหลรวมอยู่ที่ณตอนนี้คือ 4.2 4.3 ประมาณนี้นะครับ ก็ อัตราการไหลไม่วิ่งเท่าไหร่ไม่โดดเท่าไหร่นะครับ อัตราการไหลคือ อยู่ที่ 4.18 4.2 ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่โดดเท่าไหร่นะครับ ก็วิ่งค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ก็ตอนนี้คือทั้งสองอาการนะครับ แล้วก็ single point นะครับ ดูครับ คอยดูนะครับตอน 1.5 ตอนนี้ไม่ตัดที่ 1.5 นะครับ ลงมา 1.2 1.3 1.1 นะครับ ปกติแล้วนะครับ ปกติถ้า single point ขึ้นนะครับ จะตัดที่ 1.5 นะครับ ตอนนี้ไม่ตัดละ แก้ปัญหานี้เรียบร้อยนะครับ ปัญหามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวโดรนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวโดรนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าปัญหานี้เสียตังค์หรือไม่เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับมาดูที่ตัวโดรนนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับ ที่ถังนะครับ ถ้าเรายกถังขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ จะเห็นว่ามี หนึ่งครับที่เป็นปลั๊กที่เป็นระดับของการวัดน้ำนะครับ ที่ คอยตัดเวลา น้ำเหลือศูนย์นะครับ ก็ตัวนี้นะครับที่เกลือนะครับ ถ้าเราถอดออกมาเนี่ยนะครับ มันจะมีขั้วด้านในนะครับ ที่เป็นขั้วเสียบนะครับ อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ก็คือขั้วฝั่งตัวเมียไอ้ฝั่งตัวผู้เนาะนะครับ เป็นขี้เกลือนะครับ แล้วก็ฝั่งตัวเมียด้วยนะครับ เนื่องจากการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นขี้เกลือนะครับทำให้มันไม่สามารถส่งสัญญาณไปยังบอร์ด หรือว่าการอ่านไปยังบอร์ดควบคุมตัวนู้นได้ไอ้ที่หน้าโดรนได้นะครับสองนะครับก็คืออัตราการไหลไม่คงที่นะครับ ก็1นะครับมาจากที่ตัวสาย PS นะครับตัวนี้นะครับเนาะที่อยู่หลังถังแล้วก็ที่อยู่บริเวณ นี้ครับที่จะเข้าบอร์ด <coughs> รับสัญญาณมาจากบอร์ดแล้วก็ส่งเข้าบอร์ดนะครับ ก็มีปัญหาคือขึ้นขี้เกลือเช่นกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตอนแรกผมแก้ฝั่งนี้ไปนะครับทำความสะอาดฝั่งนี้ไปก็ยังไม่ดีขึ้นอาการตาไหลก็ยังคงเดิมนะครับพอมาเปิดดูตัวนี้ก็คือ พบปัญหาที่ฝั่งของตัวผู้นะครับที่ตัวนี้นะครับที่ด้านหลังนะครับ เป็นขี้เกลือค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับสามคือที่ <coughs> ปลั๊กของ สายปั๊มน้ำเองที่มาทั้งสองเส้นนะครับ ก็มีขี้เกลือเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ปัญหานี้สรุปคือทำความสะอาดนะครับ ปรากฏว่ากลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ ใครเจอปัญหานี้นะครับ สิ่งแรกที่ควรจะทำนะครับควรทำความสะอาด หรือตรวจสอบปลั๊กส่งสัญญาณต่างๆก่อนนะครับ ก็ไม่เข้าใจหรืออย่างไรนะครับ ก็สามารถนะครับโทรมาสอบถามนะครับ หรือว่า inbox เพจเราได้นะครับ หรือ ติดต่อผ่าน LINE แอดเราก็ได้นะครับ TikTok เราก็มีนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาดู นะครับ หรือว่าเข้ามาชมนะครับ ปัญหาต่างๆที่ผมทำการแก้ไขไปนะครับ เบื้องต้นเพื่อให้ทุกท่านได้สามารถแก้ไขปัญหา ล่วงหน้านะครับ โดยที่ไม่ต้องถึงมือช่างก่อนนะครับ ถ้ากรณีมันเกินความสามารถนะบางอย่างมันอาจจะเกิดความอันตราย ต่อตัวโดรนได้ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ เช่นบางทีนะครับ เราทำการล้างปลั๊กนะครับ <coughs> เราล้างไม่ดีความชื้นเกิดขึ้นนะครับ มันมีโอกาสช็อตก็บอร์ดได้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ บางคนบอกว่าไม่เชื่อไม่เจอนะครับ ก็ยังไม่เจอกับตัวเองก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อไหร่ที่คุณเจอกับตัวเอง คุณจะเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ ดังนั้นผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับ ก็เป็นวิทยาการ วิทยาการอีกทีหนึ่งว่าเราสามารถนะครับแก้ปัญหาเบื้องต้นเองได้นะครับ ก็เรามาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับทราบถึงปัญหาต่างๆ ที่เราแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับ โดยเกษตรสามพี่น้องทำการแก้ปัญหาแบบนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่เจอแบบนี้ทุกเคสนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือโชคดีที่แค่สกปรกนะครับ แต่บางทีอาจจะมากกว่านั้น อีกนะครับ อาจจะเป็นที่ชิ้นส่วนก็ได้นะครับ ก็ แล้วแต่เคสแต่ละเคสเคสแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะครับ ยกอย่างหลาย ๆ เคสที่ผมเจอมาก็มีทั้งปั๊มเปลี่ยนปั๊มอะไรก็มีนะครับ เคสนี้ก็คือเป็นเคสที่ลูกค้าค่อนข้างจะยิ้มหน่อยเพราะว่าไม่ได้เสียตังค์ ในการเปลี่ยนชิ้นส่วนเลยนะครับ แค่ทำความสะอาดก็หายนะครับดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับกับโดรนเกษตร3พี่น้องครับบ๊ายบาย